สำหรับตัวนี้คือ GO ค่ะ รหัสของเขาคือ GO สำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขานะคะ จะอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ 11 นิ้วเหมือนกัน ความสูงอยู่ที่ 9 นิ้วใบนี้ 9 นิ้ว ความหนาค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วเต็มนะคะ เป็นงานสาย cross body คู่ตัวค่ะคุณพี่ ลักษณะงานคือเป็นงาน no logo นะคะ หนังวัวพิมพ์ลายลิ้นจี่เล็กค่ะ ซิปและอะไหล่เป็นสีเงินรมดำ สายสะพายของเขาจะเป็นงานหน้าหนังหลังผ้าเนาะกันจะให้ดูแบบนี้อ่ะคุณพี่ต้องดูอย่างอ่ะแนวนี้คุณพี่ เป็นงานหน้าหนังหลังผ้าปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนนะคะ ตัวผ้าตัวนี้จะเป็นงานสีคู่ตัวกระเป๋าเนาะนะคะ หางซิปเป็นงานหางซิปโลหะค่ะคุณพี่ ปลายหางซิปจะเป็นงานเจาะฉลุรูปหัวใจด้วยนะคะ น่ารักน่ารักเลยสำหรับตัวนี้ ผ้าซับในของเขาค่ะจะเป็นงานผ้าร่มสีดำเข้มนะคะ สีดำสนิท สีดำสนิทเลยอ่ะ1 2 3 4 5 5 ช่องซิปหน่อๆค่ะสำหรับใบนี้นับพร้อมกันอีกทีหนึ่ง1 2ค่ะ ด้านบน 3 และ 4 แล้วก็ด้านหลังสุดอีกเป็นช่องที่ 5 นะคะสำหรับช่องซิปทุกช่องเนี่ย ยาวมากเลยคุณพี่ใส่โทรศัพท์มือถือได้ทุกช่องนะ นี่ด้านหน้าโทรศัพท์มือถือไซส์6 นิ้ว 6 นิ้วครึ่ง 6.8 นิ้ว iPhone 14 Pro Max ก็เสียบได้นะช่องซิปที่ 2 คุณพี่ใส่พวกกล่องแว่นก็ยังได้นะ ตัวกระเป๋าจะเป็นงานทรงนุ่มนะคะ เป็นงานโครงนิ่มทั้งหมดเลย 1,490 หนังวัวแท้ทั้งใบ ผ้าซับในเป็นงานผ้าร่มสีดำสนิทนะคะ ข้อดีของเขาก็คือไซส์ใหญ่ ๆ อย่างนี้ น้ำหนักเรียกว่าโอเคนะ น้ำหนักเบาอยู่นะคะ 1 2 3 ช่องใช้งานที่ 3 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกล้องหลุดโฟกัส ช่องใช้งานที่ 3 จะเป็นช่องใช้งานหลักนะคะ ซึ่งความสูงเนี่ยก็จะอยู่ที่ 9 นิ้ว แล้วก็ด้านในค่ะจะมี2 pocket แบบนี้กันอยากให้ดูมันจะเห็นไหมอันนี้เนาะมันจะมี2 pocket แบบนี้ ตามด้วยช่องซิปหลักช่องที่ 2 ด้านในจะมีซิปให้อีก 1 เส้นนะคะ จะมีซิปพนังด้านหลังอีก 1 เส้น ซิปด้านหลังสุดของตัวกระเป๋าค่ะคุณพี่ตัวนี้จะเป็นเหมาะกับพวกบัตรจอดรถคีย์การ์ดนะคะ หรือว่าของใช้ชิ้นเล็กๆ ยาดมยาอมยาหม่องเนาะสำหรับใบนี้ค่ะ กระเป๋าสตางค์ยาวค่ะ 7 นิ้วครึ่ง 8 นิ้วใส่ได้สบายนะคะ ร่มพับสั้นใส่ได้ กล่องแว่นสายตากล่องแว่นกันแดดใส่ได้นะคะ 1,490 บาทสำหรับรหัส GO ค่ะ คุณพี่สีน้อยนิดนึงกัญญาได้มา 3 สีเท่านั้น คือดำกรมแล้วก็แดงค่ะ สีที่กัญญา present อยู่คือสีแดงนะคะสำหรับตัวนี้คุณพี่สายของเขาจะเป็นงานหน้าหนังหลังผ้า แล้วก็เป็นงานเย็บเลย เย็บคู่ตัวแบบนี้เลยนะคะ ไม่ตอกหมุดไม่ได้ตอกหมุดนะ แล้วก็ไม่มีตะขอเกี่ยวโอ้ยอันนี้สะพายขึ้นมาสวยอยู่นะ สูงกำลังดี คุณพี่ใครที่ชอบงานทรงสูงหน่อยนะคะ เอารุ่นนี้ได้ แดงค่ะ GO แดงค่ะคุณพี่ GO ดำหัด GO นะคะ 3 สีพร้อมส่งค่ะ สีแดง สีกรม แล้วก็สีดำค่ะคุณพี่